สาระลี้ลับวันนี้พบกับเรื่อง สาระทำไมไพ่ถึงมี 52 ใบ กับความหมายแต่ละหน้า ความรู้เรื่องไพ่ว่าทำไมไพ่สำรับหนึ่งมี 52 ใบ และความหมายบนรูปหน้าไพ่ใครอยากรู้คำเฉลยบ้าง
ไพ่1สำรับหมายถึง1ปี จำนวนไพ่52ใบจะหมายถึงจำนวนสัปดาห์ใน1ปี ไพ่52ใบจะแบ่งออกเป็น4ชุด ชุดละ13ใบหมายถึงข้างขึ้นข้างแรม ผลรวมแต้มบนหน้าไพ่ทั้ง52ใบจะเท่ากับ364แต้ม โดยแจ็คเท่ากับ11 ควีนเท่ากับ12 คิงเท่ากับ13และไพ่โจ๊กเกอร์ใบแรกจะแทน1แต้ม รวมแล้วจะได้365แต้ม ซึ่งเท่ากับจำนวนวันใน1ปี ส่วนโจ๊กเกอร์ใบที่2จะแทนปีอธิกสุรทินที่เดือนกุมภาพันธ์มี29วัน
ในหนึ่งสำรับจะประกอบด้วยไพ่สีแดงจำนวน 26 ใบ และไพ่สีดำอีกจำนวน 26 ใบ ซึ่งมีความหมายว่าโลกถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนคือ ส่วนที่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ และส่วนที่ไม่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ โดยไพ่สีแดงหมายถึงโลกฝั่งตะวันออก ส่วนไพ่สีดำหมายถึงโลกฝั่งตะวันตก ไพ่แจ็ค ควีน และคิงจะแทนธรรมชาติของมนุษย์ โดยแจ็คหมายถึงชายหนุ่ม ควีนจะหมายถึงหญิงสาวคิงหมายถึงชายสูงวัย
ดอกจิกข้าวหลามตัด โพแดง โพดำ จะแทน4สิ่งที่สำคัญในชีวิตของคนเรา ดอกจิกหมายถึงความรู้ ข้าวหลามตัดหมายถึงเงินทอง ทรัพย์สมบัติ โพแดงหมายถึงความรัก โพดำหมายถึงความตาย แจ็คดอกจิกจะหันหลังให้ดอกจิก ส่วนคิงดอกจิกจะหันข้างให้ นั่นก็แปลว่าในวัยเด็กนั้นจะไม่ค่อยชอบศึกษาหาความรู้ แต่จะชอบเที่ยวเล่น แต่พอโตขึ้นก็หันมาให้ความสำคัญในการหาความรู้มากขึ้น แจ็คข้าวหลามตัดจะหันข้างให้ข้าวหลามตัด ส่วนคิงข้าวหลามตัดจะจ้องมองไปที่ข้าวหลามตัดตรงๆ ซึ่งก็หมายถึงคนเมื่ออยู่ในวัยหนุ่มจะไม่สนใจสะสมทรัพย์สมบัติเก็บออมเงินทอง คือยังใช้จ่ายเงินตามใจตัวเอง หาได้มากก็ใช้มาก แต่พออายุมากขึ้นก็เริ่มรู้จักวางแผนการใช้เงิน เนื่องมาจากมีความรับผิดชอบมากขึ้น
แจ็คโพแดงจะหันหน้ามองไปที่โพแดง ส่วนคิงจะหันมองเพียงข้าง หมายถึงเมื่อวัยหนุ่มคนเราจะสนใจในเรื่องความรักใคร่มากเป็นพิเศษ เมื่ออายุมากขึ้น ความสนใจเรื่องนี้ก็จะน้อยลง แต่ไปให้ความสนใจในเรื่องอื่นแทน เช่น หน้าที่การงาน หรือเงินทองทรัพย์สมบัติ ไพ่โพธิ์ดำเป็นเพียงอย่างเดียวที่ทั้งแจ็ค ควีน และคิงหันหลังให้ทั้งหมด เปรียบได้กับคนที่ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายทั้งแก่และหนุ่ม ต่างก็ไม่มีใครอยากตายกลัวความตายกันทั้งนั้น